ในไลฟ์สดในไลฟ์สด TikTok อยู่ตอนนี้เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จอาจจะขี่รถไปที่แม่กับยูค่ะ ครับถึงคืนนี้กินอะไรอะแม่ ทำนมโคตอนเช้าเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวหนุ่ยทำอยู่ว่านั่นนะเดี๋ยวรออยู่เตะบอลเสร็จนะคะ ครับ ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้เป็นรสต้มยำหมูสับนะคะ มันสุกแล้วทุกคนมันสุกในภายใน5นาทีนะคะเราก็ทำการแกะใส่หมูใส่ฮอทดอกใส่ไข่ลงไปมันก็จะสุกนะจ๊ะ ตอนแรกฉันอยากมีลูกหลายคนค่ะแต่พอฉันท้องคนแรกฉันเปลี่ยนความคิดแล้ว ฉันแพ้ท้องมั้งฉันทำงานไม่ถนัดแต่เราก็เพื่อลูก อุ้ยแกมันสุกแล้วอ่ะ อาจารย์ผองวันนี้พอผีใส่น้ำหน่อย ให้มันพองกว่านี้เลยนะคะมันยังได้ยินเสียงพองๆอยู่ น่ากินอะ35 บาทถูกจังอุ้ยขอบคุณค่ะบางคนเขาก็ว่าแพงบางคนก็ว่าถูกนะคะแต่เราก็ แล้วแต่ความสะดวกดีกว่าเนาะเพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้น้อยๆนะแล้วพี่ยูก็ไม่ได้ขายแพงด้วยทุกคน คือเราขายแบบว่าเอาจำนวนขายให้แฟนคลับได้กินกัน เป็นธุรกิจที่บอกเลยว่าต้นทุนสูงแต่กำไรน้อยมาก ถุงทำความร้อนทำมาจากอะไร <gasps> อย่าหาถามฉัน ฉันไม่มีความรู้ ต้องถามเจ้าของแบรนด์นะคะแต่ตอนนี้ไม่อยู่ คนเล่มักจังว่าโอ้8,000เล่ตอนนู้นไปซื้อไปคนโน้ไปนู้น8,000โอ้นู้ ใครดูอยู่ไปทักซื้อเลยค่ะ 8,000ห่อ นี่ถ้าขายได้คนโน้นี่ได้8,000ถ้วยนะ จะได้เป็นภรรยาดีเด่นช่วยสามีขายของ